พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปตรวจค้นบ้านพักพูลวิลล่าที่อยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ไปตรวจค้นตามหมายค้นของศาลจังหวัดเชียงใหม่นะคะหลังจากสืบทราบว่าจุดนี้ถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน
อืม
เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย
ครับ
พบคอมพิวเตอร์ 8 เครื่องโทรศัพท์มือถือ 32 เครื่องแล้วก็ซิมการ์ดอีกจำนวนมาก คือเขาใช้ติดต่อหลอกเหยื่อที่เป็นชาวจีนด้วยกันค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจู่โจมตรวจค้นผู้ต้องหาทั้งหมดก็พยายามที่จะหลบหนีนะคะบางรายกระโดดลงมาจากตัวชั้น 2 ของบ้านเลย
โอ้โฮ <chuckles> คือไม่กลัวจะขาหักอะไรโอ้
ไม่กลัวขอหนีก่อนพอรู้ว่าถ้าถูกจับเนี่ย ติดคุก
อืม
หรือไม่ก็หลังจาก ติดคุกเสร็จก็ถูกขับไล่กลับประเทศอีก
ครับ
พอกระโดดลงมาจากชั้น 2เจ็บสิคะ
โอ้โฮ
เจ็บไป8คนค่ะ
ฮะโดดกันหลายคนเลยเหรอ
เกือบทุกคนเลยค่ะคือไอ้ที่บาดเจ็บจริงๆเลยเนี่ยที่เป็นหนักเลย8คน
เออ
ที่เหลือก็บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่จับกุมชาวจีนได้12คน
อืม
มีชาวเมียนมาอีก6คนค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 บอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนทั้งหมดเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยวีซ่าของนักท่องเที่ยว
เออ
นักเรียนแต่ก็มีบ้างบางคนที่หลบหนีเข้าเมืองมาแล้วก็ไปเช่าบ้านหลังนี้เนี่ยมาได้ประมาณ3เดือนแล้วก่อนที่จะทำการหลอกเหยื่อชาวจีนด้วยกัน รูปแบบนี้มาทุกรูปแบบจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการหลอกขายสินค้าออนไลน์หลอกให้โอนเงินเพื่อแก้ปัญหาสายการบินหลอกให้โอนเงินเพื่อแก้ปัญหาทางด้านธนาคารบ้างล่ะเพื่อโทรสอบถามเอาข้อมูลส่วนตัวของผู้เสียหายบ้างหมายเลขบัญชีบ้างหลอกเอารหัส
อืม
OTP บ้างแล้วก็จะมีการโอนเงินเข้ามายังบัญชีของเครือข่ายซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างที่จะขยายผลนะคะรวมไปถึงตรวจสอบเครือข่ายที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับขบวนการอาชญากรรมทางไซเบอร์จากต่างประเทศด้วยค่ะ
เออนี่ต้องกวาดล้างนะฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะกวาดล้างกันอย่างเข้มข้นนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นข้อครหา
ค่ะ
จากผู้นำประเทศเพื่อนบ้านที่บอกว่าโอ๊ยฐานสแกมเมอร์
อยู่ที่ไทย
อยู่ที่ไทยนั่นแหละ
ไม่ได้อยู่ที่เขานะแต่พอเกิดการปะทะกัน
เออ
เงียบ
อืมนี่นะฮะ
แม้ว่าจะเงียบแต่อย่างใด คือเจ้าหน้าที่ไม่หยุดนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กำลังตามเก็บกันอยู่ค่ะ
ครับ อืม